สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า benelli BN600i รถคันนี้ครับมาในปี 2015 นะครับสภาพเดิมสวยนะฮะเลขไมล์วิ่งมาไม่เยอะครับ10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเป็นรถใช้มือเดียวด้วยนะฮะใครหาอยู่คันนี้บอกเลยว่าราคาไม่ถึงแสนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะมาชมกันดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะนะครับ รถคันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง 18,323 กิโลเมตรแท้นะครับนี่รอบเดินเบานิ่งๆเลยเห็นไหมนี่นะครับแฮนด์เดิมนะครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะฮะ นี่หัวโช้คเดิมนะครับไม่มีรอยนะฮะดูความสวยและความใสนะครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือมีเลือนลางบ้างเล็กน้อยนะฮะปลอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์เดิมๆนะครับ มือเบรกเดิมนะครับแล้วก็นี่ครับประกับคันเร่งเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนลางเลยนะฮะ กุญแจให้มาครบนะครับ2ดอกฝาครอบถังเดิมนะครับโลโก้ Benelli ยังอยู่สติ๊กเกอร์กันถังจากโปรกิฟ คันนี้หุ้มเบาะนะครับหุ้มหนังใหม่นะครับเป็นสี two-tone ก็คือสีดำตัดสีแดงนะฮะแล้วก็ นี่เบาะซ้อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะ ด้านหน้านะครับยังคงเป็นชิวหน้าเดิมอยู่นะครับแล้วก็โคมไฟด้านหน้าเป็นแบบหลอดไส้นะฮะนะครับโคมไฟหน้าเดิมโช้คหน้า upside down ขนาดใหญ่นี่ แผงคอใหญ่มากดูดิฮะนะฮะบังโคลนหน้าเดิมบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวนะครับจานเบรกด้านหน้า ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆนี่ 18,000 แล้วนะฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับ ชุดแผงหม้อน้ำด้านหน้าครับผม ไม่มีบุบไม่มียุบนะครับ ไล่มาที่คอท่อด้านล่างโอ้โหดูดิ ขาวใสมากๆรถคันนี้เป็นรถ4สูบเรียงนะฮะเสียงหวานมากๆหน้าเครื่องแห้งสนิทไม่มีหยดเยิ้ม แข้งเครื่องฝั่งขวานะฮะ ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับเห็นไหมฮะกันล้มด้านข้างแต่งจากโมทีฟ นี่ฝาวาไม่มีรั่วซึมนะฮะเห็นไหมครับ นี่โอ้โหโช้คหลังเดิมนะครับมี strut ปรับเกลียวนะฮะปรับความหนืดปรับสปริงได้หมดพักเท้าเดิมนะครับพักเท้าเดิม สวิงหลังสวิงอาร์มด้านหลังนะครับฝั่งขวาไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับจานเบรกด้านหลังนี่เดิมๆติดรถมาเลยคันนี้นะฮะ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวพี่ตีให้ฟังเสียงท่อหน่อยว่าเป็นยังไง นี่ โอ้โหรอบจัดมาก นี่จะใส่ท่อแต่งนี่แบบลั่นนะต้องบอกงี้เลยนะฮะ มาบันท้ายเดิมนะครับบังโคลนหลังเดิมนะครับรถคันนี้มาจากพิษณุโลกไปหมดทั่วประเทศฮะร้านเรานะครับ มา ด้านข้างบ้างบินมาด้านข้าง คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับเห็นไหมฮะเดิมๆขาวๆใสๆสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิม นะครับสีเดิมนะฮะสีเดียวกับตัวเฟรมรถเลยเห็นไหมครับนี่พักเท้าฝั่งซ้ายไม่มีแตกหักขาเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอ นะครับแล้วก็แข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับเห็นไหมฮะ มาวินหน้าเครื่องฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่าหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งๆใสๆคอท่อไม่มีบุบไม่มียุบรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยทิ่มหน้านะฮะต้องบอกงี้เลยเราคัดทุกคันแล้วเราไม่เอาเลยนะฮะตัดมาครับ นี่กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้านะครับเป็นแค่รอยจริงๆนะครับสัมพันธ์กับด้านขวาเลยนะครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้า Benelli BN600i นะฮะรถรุ่นนี้ร้านเราเนี่ยคัดมาทุกคันอยู่แล้วใครหาอยู่ตอนนี้จะมี2คันก็คือคันนี้กับอีกคันหนึ่งปี2018เลขไมล์หลักพันคันนั้นราคาสูงขึ้นไปหน่อยแต่ว่าโคตรสวยนะฮะใครหาอยู่ก็ต้องรีบเข้ามาจับจองรีบเข้ามาเยี่ยมชมมันได้แล้วนะครับอย่าช้านะฮะถ้าช้านี่หมดแน่นอนครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ